ต้องเลือกโลแถวบ้านเขาเอางี้ Who's being photographed now? บอกไม่ได้ครับ ทำไมถึงชื่อห้อย อันนี้น่าสนใจนะ ไปตอบเขาสิ
ไม่ต้องเราทำทีมพุ่มกับ
อ๋อต้องถามผู้กำกับใช่ครับเพราะว่า เขาอาจจะเห็นผม ปากห้อยหรือเปล่าไม่รู้ ก็ปากก็ไม่ห้อยนะ ใช่สารคามบอย เฮ้ยใครอ่ะผมเหรอ เฮ้ย เฮ้ยคุณมาดูถูกวันนี้ชุดผมชอบชุดมากนะ เป็น feel แบบ เราก็บอกเขาไม่ได้ว่า character เราคือใคร แต่ไอตัวนี้ไปติดหล่อแล้วไอตัวนี้ไปติดหล่อ คุณไอ้เพิ่งดูชุดผมก่อนดูชุดผมก่อน
ไม่มีผมไม่ชอบให้ใครเห็นชุดอะไรเลยทั้งสิ้น
ชุดแบบ โอ้โหไปติดหล่อแล้วโอ้โหดูดิผมมีใส่ทรงใส่สูทชุดดำชุดดำ
สวัสดีครับ
จบแล้ว
ทักทายมา
สวัสดีแฟนๆชาว Jack and Joker นะครับ
นี่เป็นไง
รู้สึกว่า เป็นการปั้นเหมือน End of Love แรกๆเลย
เฮ้ย อันนี้คือมาเล่นมุกไม่ได้นะครับขายหล่อนะครับ
โตเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว
เฮ้ยน่ารัก ห้อยครับอ๋อห้อย เออห้อย
ทักทายหน่อยวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มา fitting กันครับ เฮ้ย
พี่ถ่ายแล้วป่ะ
แค่นี้ครับ ขายหล่อครับ หล่อมากขอบคุณ
ที่ชมครับโหขอบคุณขอบคุณมากมาก ใช่ครับ หล่อมากจะบ้าอุ้ยเกินไป หล่อไม่ไหว เกินไปแล้วอย่าชมกันขนาดนั้นชมกันขนาดนั้น เวอร์ไป นี่สูตรหล่อหรือสูตรโคตรหล่อเฮ้ยขอบคุณครับ เราบอกอะไรแล้วมั้ง
ก็เดี๋ยวไว้เราติดตามเรื่อยๆว่าเดี๋ยวเราจะมาเป็นระยะ
เนี่ย ถ้าเห็นอันนี้จบเลยนะ
ใช่เพราะว่าโอ้โหเต็ม reference เต็มไปหมดนะ
ใช่ ลูกชายหล่อมากค่อยไม่ไปถ่ายกับเขาหรอ
ตอนนี้รอ เฮ้ยอันนี้หล่อนะอันนี้มันหล่อนะ เฮ้ยไอเด็กนี่มีอนาคตนะอันนี้เป็นดาราได้เลยผมว่า
อันนี้ดูตาถึงเลยเหรอ
ตาถึงเลย ดูจาก การโพสอะไรเนี่ยโอ้โหสายตรงสายตา
ตอนนี้นักแสดงยังมาไม่ครบเนาะทยอยมาเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ ใช่แล้ววันนี้เราจะแบบ อัปเดตตลอด เราจะมีอัปเดตแบบ เดี๋ยวมีไลฟ์อีก เดี๋ยวมี story อะไรคุณก็ติดตาม
ระยะระยะ
ใช่เป็นระยะ เพราะว่า อ่ะ ก็แบบผัดๆกันมา ใช่ ส่วนตอนนี้นะฮะ โหอันนี้หล่ออยากให้ทุกคนได้เห็นนะ แต่ว่า เก็บไว้ก่อน แน่ๆ ไปแล้ว พี่พ่อมายัง คนแรกเลย ไปเดี๋ยวไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย